ตอนที่เราเสนอข้อบัญญัติรถเมล์อนาคตเนอะหรือว่าข้อบัญญัติพื้นที่สีเขียวเนี่ยแล้วเราก็บอกว่าข้อบัญญัตินี้ที่เสนอโดยพรรคก้าวไกลที่
เออ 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 อืมอืม
ที่เสนอโดยสกพรรคก้าวไกล
อ่า
เขาไม่ยอมเลยอ่ะ ยังไม่ยอมกันเลย
ไม่ตรงกันใช่ไหม
อ่าเขาอ่าคือพออย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเอ้ยมันต้องเป็นผลงานร่วมของสภากทมสิเราก็บอกว่าอ้าวก็เราเป็นคนเสนอแล้วเราเป็นคนเขียนร่างเราก็บอกว่าข้อบัญญัติเนี้ยเป็น
เอา
เอ่อเป็นข้อบัญญัติที่เสนอโดยพรรคก้าวไกลแต่ว่าจะผ่านโดยสภากทมเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหม
เอาทำไมเป็นกังวลเรื่องนี้เอานิดเดียวปิดท้ายแล้ว
เออ
ไอ้นี้ผมไม่ได้พูดครับเพราะผมไม่ได้เป็นประธานในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนตอน
ประธานคนเก่า
โยนโยนโยน
อ่าคุณ
ผมไม่ได้โยนครับคือประธานมีสามคนนะฮะ
คุณวิรัตเหรอ
ประธานมี
อ๋อรองประธาน
รองสอง
ที่นั่งเป็นที่ประชุมอ่าไม่เป็นไร
เอาโยนสามเลย
ถูกไหมครับมีประธานรอง
คือ
พอแล้ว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 
หนึ่งรองสอง
คือเหน็ดเหนื่อยมากเลย
คือคือ คืออย่าเอาประเด็นนี้มาให้ผมครับเพราะผมไม่ได้พูดและเหตุการณ์ตอนนั้นเกิดขึ้นผมไม่ได้เป็นประธานครับ
เราสองพรรคเข้าไปเสนอวาระแรกเลย
ครับ
ถ่ายทอดไลฟ์สด
ครับ
แล้วเรายกมือเอาให้จบก่อนไม่งั้นไม่ต้องเข้าห้องน้ำ
งั้นพี่ยุทธเป็นพยานนะว่าวันนี้เราทำสัญญาประชาคมกันแล้วนะ
ไม่เข้าด้วยไหม
ผมผมแถลงดำริไปแล้วเมื่อวาน
ไม่ใช่
เอ้า
ผมพูดไปแล้ว
คุณต้องไปตกลงกับสกพรรคคุณก่อน
คุณไม่ คุณอย่าดำริอย่างเดียว
พรรค
ผมในฐานะ
คุณจะทำเปล่า
ผมเห็นด้วยพรรคผมเห็นด้วยครับผมก็ยืนยันว่าพรรคผมเห็นด้วยแล้วผมก็ทำแถลงดำริไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
คนดู อ่ะเพราะฉะนั้นพรรคคุณเห็นด้วยตกลงกันวาระแรกเลย
ว่าอยากให้มีการถ่ายทอด แล้วผมก็
ต่อให้ฝ่ายบริหารคุณชัชชาติมีกรรมการกี่คน เขามีเสียงข้างน้อยถ้าสองพรรคที่รวมกันถูกไหม
แล้วผมก็ได้แจ้งทางเลขาสภากทมไปแล้วเขาก็บอกว่าจะไม่สามารถใช้รายการทีวีมาถ่ายทอดได้ผมก็บอกว่าถ้างั้นคุณก็ตั้ง ถ่ายทอดใน YouTube ไป
เดี๋ยวนี้ง่ายจะตาย YouTube
อื
ครับผมผมก็บอกไปแล้วตั้ง
มใช่
YouTube เขาก็บอกว่ากล้องมันแพลนไม่ได้ผมก็บอกคุณก็ตั้งสองตัวไปเลยหน้ากับหลังก็จบ
เออ เออ
ถ้างั้นตกลงนะ สัญญาประชาคมนะเดี๋ยวเราจะจัดการเรื่องไลฟ์ให้จบ
คือ
สามัญงบประมาณ
เห็นพ้องต้องกันครับเห็นด้วยครับ
มองเขา
เห็นพ้องต้องกันอีกแล้ว
เขาขอข้อตกลง นี่จะเป็นครั้งแรก
ตกลงครับ
ไม่รู้
ที่เพื่อไทยกับก้าวไกลตกลงกันได้นะ
เออเนี่ยเนี่ย
เพื่อไทยเข้าใครตกลงกันมาตลอดครับ
เฮ้ยจับมือเลยจับมือเลยตกลงเราเราเราตกลงไลฟ์นะ
ยินดีครับผม จับมือหรือไม่จับ
ไลฟ์นะ
ไลฟ์ครับเห็นด้วยครับ
ชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์ครับ
เฉพาะคุณหรือว่าพรรคคุณด้วย
พรรคผมและสมาชิกทุกๆท่านอยากให้มีการไลฟ์ครับเพราะอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพิจารณางบประมาณครับ
พี่ยุ พี่ยุถ่ายรูปเลยนะ
เอาจับจับ
เอามามาเออโอเคนะ
<laughs> โอเคครับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
โอเคตกลงไลฟ์นะ
ไลฟ์ครับ
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
เอาวันไหนที่ประชุมกรรมการก็ประมาณระดมมันเข้าไปเลยสองพรรค
ครับ
อ่า
พอระดมปุ๊บยังไงก็ชนะถูกไหม
ครับ
สองพรรคอะ
อืม
ครับ
ตกลงตามนี้นะ
ใช่
ครับ